กลิ้งนะคะ ตอนนี้ก็ทำงาน interior ค่ะ ที่เน้นความสวยงามในบ้าน แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ กลิ้งรู้สึกว่าเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยเราก็อยากจะอยู่บ้านเติมพลังให้เรา ถ้าเกิดว่าบ้านเนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็มีความสวยงามตามแบบที่เราชอบเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพักผ่อนที่โรงแรมต่างจังหวัด หรือเราไม่ต้องไปไหนไกลเลย บางครั้งเราแค่เหนื่อยเรากลับมาบ้านเนี่ยนั่งสบายมีมุมของเราอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราแบบอ่ะพรุ่งนี้เราจะมีแรงทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยก็อาจจะได้อยากได้อารมณ์แบบช็อป Dior อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์หวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วเราผสมลงไปยังไงดีให้ทุกคนในบ้านอยู่เราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันหวานเลี่ยนจนแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ความแบบ modern ลงไปเพื่อให้มันดูแข็งแรง practical ในการใช้งาน เป็นสิ่งที่ interior ปกติอาจจะ ออกแบบให้สวยแต่อาจจะไม่ได้เข้าใจว่าเวลาอยู่ไปแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการการ maintenance บ่อยๆ ต้องการให้สวยนานๆ อะไรที่ตอบโจทย์เราแล้วรู้สึกว่าใช้ได้นานๆ แล้วตอบโจทย์เราในเรื่องของสวยงาม แล้วก็ความทนทาน แล้วก็ความสะดวกสบายเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเราจะเลือก choice นั้นเป็น choice แรก รถ Bentayga เนี่ยให้ความรู้สึกโปร่งโล่งแล้วก็นั่งสบาย เป็นรถที่เนียบมาก คือ interior ข้างในเนี่ยพูดเลยว่าเวลานั่งมันให้ความรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จอะเข้าไปรู้สึกมันใหญ่อะแล้วมันสบาย ไม่ได้เป็นคนขับรถแบบว่า ขับเร็วมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเออประมาณเนี้ยขับในเมืองสบายๆ แล้วก็ทั้งที่เราขับรถอยู่อะแต่เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นการพักผ่อน พอขับไปถึงที่อะแทนที่เราจะรู้สึกอึดอัดอะเราก็รู้สึกแบบ enjoy นะ แล้วรถคันนี้ค่ะก็คือถูกใจเราเพราะว่าเราเป็นคนชอบน้อยๆ แต่ material กับ cutting ดี คือพูดง่ายๆเลยว่า cutting เนี่ยถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเราใส่ cutting ดีเนี่ยจากเราแบบอาจจะไม่ได้หุ่นดี เราอาจจะใส่แล้วหุ่นดีไปเลย อย่าง ข้างในรถ Bentayga เนี่ยเรานั่งแล้วเรารู้สึกว่าหนังเขาไม้เขา การออกแบบคอนโซลเรารู้สึกว่ามันไปได้กันหมดระหว่างเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋าบ้านทุกอย่างมันดูเข้ากันหมดแล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันไม่ขาดไม่เกินมันพอดี แต่ว่าไม่เยอะแต่มันหรูหรา มันมันเป็นอะไรที่ออกแบบยากกว่าหรูหราแบบเยอะๆนะ พอเรานั่งทำงานบ่อยๆเราก็เบื่อเราก็อยากจะแบบย้ายที่ทำงานเราไปเรื่อยๆเราก็อาจจะแบบขับรถออกไปทานข้าวเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยรถเราก็สวยไงพอเราขับแล้วเราก็ happy เครื่องเสียงก็ดีไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างจากการที่เราอยู่บ้านเหมือนบางทีเราไปอยู่โรงแรมอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดโรงแรมมันไม่สวยน้อยกว่าบ้านเราอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเหมือนเออมันไม่ได้พักผ่อนเนาะอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือเราอยู่บ้านบ้านเราสวยเราออกไปข้างนอกรถเราก็สวยเราก็รู้สึกว่า เออมันทำให้ชีวิตเรามันไม่ค่อยเหนื่อยถ้าเกิดว่าเราแบบฟังเครื่องเสียงดีๆมาแล้วเราไปฟังเครื่องเสียงไม่ดีเราก็รู้สึกว่า เออมันมันก็เกี่ยวนะมันก็ทำให้เราเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ของอะไรที่มันสวยอะแล้วมันช่วยให้เราแบบไม่เหนื่อยได้อะเราก็เราก็ยินดีทำให้ชีวิตเรามันสบายขึ้นขับเราไม่อยากเปลี่ยนใจเพราะว่า เป็นรถที่เหมาะกับเราจริงๆอะค่ะมันมันมันคือตัวเราเลย ไฮบริดเนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่าเราไปต่างจังหวัดหาปั๊มน้ำมันเติมง่ายแล้วก็เติมแป๊บเดียวแหละเพราะว่าตอนนี้เอ่อประเทศไทยก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นเราก็รู้สึกว่าเออช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนแต่ว่าเราก็สบายใจที่ที่ยังเป็นน้ำมันอยู่เพราะว่าเราก็ไม่อยากอยู่รอชาร์จนานๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ไฮบริดก็ถือว่า มาในจังหวะที่ที่โอเค คันนี้ก็เลือกออกที่ เอ เอ เอส Auto Service ผู้นำเข้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเบนท์ลีย์อย่างเป็นทางการค่ะ ก็คือมั่นใจอะค่ะที่นี่ตั้งแต่ซื้อมาก็คือที่นี่ดีสุดแล้วเราก็ไม่อยากเปลี่ยนแล้วคงจะอยู่ค่ายนี้ค่ะไม่ย้ายค่ายแล้วค่ะถ้าเราเจออะไรดีๆแล้วเราก็อยากจะฝากเอาไว้เลย